ตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์และเพื่อนบ้านเข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อมผู้หญิงคนนี้อายุ 50 ปีมีอาการคลุ้มคลั่งใช้มีดจี้คอตัวเองริมถนนบ้านสวนครัวอยู่ในอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะสร้างความตกใจให้กับผู้ที่ผ่านไปมา ผู้หญิงคนนี้ยืนตะโกนไปที่อู่ซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่งเป็นอู่ของลูกชายคนโตในทำนองทวงเงินค่าสินสอดค่ะสินสอดเนี่ย200,000 กว่าบาทเงินสดนะคะแล้วก็มีทองคำหนัก5 บาทลูกชายเนี่ยเอาไปแต่งงานแล้วก็บอกว่าตัวเองป่วยเป็นโรคจิตเวชด้วย อ้างว่าจะทำร้ายใครก็คงจะไม่ผิดอยู่แล้วนะคะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานครึ่งชั่วโมงก็ไม่สำเร็จไม่กล้าเข้าไปชาร์จด้วยค่ะกลัวว่าผู้หญิงคนนี้จะได้รับอันตราย มีอุปกรณ์อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่กล้าเข้าถึงตัวนะคะ จนเวลาผ่านไปปรากฏว่าลูกชายนำเงินสด 5,000 บาทมามอบให้ทางคุณแม่ก็ยอมส่งท่อนไม้แล้วก็มีดให้กับเพื่อนบ้านก่อนจะยกมือไหว้ขอโทษเจ้าหน้าที่ที่สร้างความวุ่นวายค่ะเพื่อนบ้านก็พาขึ้นรถกระบะไปสงบสติอารมณ์นะคะ
ครับลูกชายของหญิงสูงวัยเนี่ยก็เล่าว่าที่ผ่านมานะฮะ ก็ได้ให้เงินแม่ใช้ตลอดครับแต่ว่าแม่เนี่ยใช้เงินฟุ่มเฟือย พอเงินหมดแล้วเนี่ยก็จะเรียกร้องความสนใจลักษณะแบบนี้บ่อยครั้ง ทำลายข้าวของในอู่ซ่อมรถ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้โกรธแม่นะฮะ แต่ว่าอยากจะให้แม่เนี่ยเห็นอกเห็นใจคนในครอบครัวบ้าง นะครับ เหมือนว่าเขาขู่จะทำร้ายตัวเองว่าอย่างนั้นนะฮะ